神の恩恵を授かりし者。祖を神の子という。
โคตรสวย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่ช่อง Kulen Channel เหมือนเดิม เย้ นะครับผมก็วันนี้จะมาพูดถึงเกม Aov เนาะหรือ Arena of Valor นะครับผมซึ่ง อืมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Aov Season Pass สี่ นะครับผม มีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมในคัมภีร์เล่มนี้เนาะเพราะว่ามันก็กำลังจะหมดของซีซั่นสามนะครับผมที่ล่าสุดมันว่าได้ เอ่อบัตเตอร์ไฟน้ำแข็งใช่ไหมอ่านะครับผมผมก็เลยบอกเลยว่าไม่พลาดเสียตังค์เรียบร้อยนะครับผมแต่คือผมซื้อแค่หนังสือแล้วค่อยมานั่งไล่ quest ทำเนาะเพราะฉะนั้น อ่า Valor Pass สี่นะซีซั่นสี่นะครับผมจะมีอะไรงั้นไปดูกันเลย ก็นะครับผมสำหรับ Valor Pass สี่นะครับอ่า Valor Pass ซีซั่นสี่เออต้องพูดอย่างนี้เนาะนะครับผมจะมีอะไรในเล่มบ้างนะครับผมก็เท่าที่ทางเอ่อ Facebook ของตัว Garena Aov นะครับผมที่ Thailand ที่เขาปล่อยออกมานะครับผมรูปมันจะมีประมาณว่าคือรับประกันแน่นอนว่าได้ skin ใหม่สี่ skin แน่นอนนะครับผมก็จะมี skin ของอ่าอารัม
神の恩恵を授かりし者。祖を神の子という。
นี่คือเป็นตัวหลักเลยเนาะ อารัม อ่าเอมิลี่
What is my target?
คิซี่
I'm Chrissy. I speak for the trees.
แล้วก็เป็นลูเมียนะครับผม
Mortals better know their place.
ซึ่งตัวหลักๆทั้งหมดก็ skin หลักๆจะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วไอ้ที่แบบว่าท่า warp อ่า skill Q มันจะมีเพิ่ม skill อ่าตอนเรา Q ได้ตอนท่า warp ตอนอ่าวิ่งเร็วอันนี้คือเป็นปกติแล้วเพราะว่าตอน season pass สามมันก็ได้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ ที่ผมเห็นยังติดตาอยู่นะคือ รู้สึกว่าเขาจะมีเพิ่มท่าเต้นใช่ไหมอ่าไอพวกท่าทาง emo อืม emoticon อะไรอย่างนี้ นะครับผมและที่สำคัญก็คือในรูปมีให้เราเลือก skin เพิ่มน่าจะได้อีกสองตัวนะครับผมก็ได้ skin เพิ่มอีกสองตัวแล้วก็เป็นฮีโร่อีกสองตัวนะครับผมที่ ที่ทางเพจเขาปล่อยออกมาเนาะมันมีรูปประมาณนี้นะครับผม ซึ่งถ้ามองใน ความคุ้มนะครับผมผมคิดว่า มันมันก็คุ้มนะครับผมเพราะว่าปกติเราเติมไปก็ แค่เปิดหนังสือเฉยๆมันได้ประมาณเราต้องเติมประมาณสองร้อยห้าสิบเนาะเติมประมาณสองร้อยห้าสิบมันก็จะได้แค่เปิดคัมภีร์แต่สำหรับบางคนนะครับผมที่แบบเออเอา skin เลยผมขี้เกียจเล่นนะครับเออผมอยากได้เลยไม่ต้องมานั่งทำคงทำ quest ให้มันเสียเวลาเนาะ ก็คือ น่าจะประมาณห้าร้อยเพราะรอบก่อนผมเติมแค่สองร้อยห้าสิบเพราะว่าเพื่อเปิดเฉยๆนะครับผมพูดเลยว่าถ้าถามความคุ้มผมคิดว่ามันก็คุ้มนะเพราะว่าหนังสือเล่มหนึ่งอะ น่าจะมันหกสัปดาห์ครับก็ประมาณสองเดือนเนาะคือถ้าเกิดคุณเล่น Aov ทุกวันมันจะแบบอารมณ์แบบของคนปกติคือเวลาเราเล่น Aov เราเล่นทำไมถ้าเราไม่ปั่นแรงอ่ะถาม ถ้าเราปั่นแรงใช่ไหมเออบางทีหัวร้อนแต่แบบอ่ะถ้าเรามี quest เข้ามา quest เพื่อที่จะ เปิดเอาของเห็นไหมมันจะได้จุดประสงค์ในการเล่นครับผมเลยคิดว่าสำหรับคนที่ เบื่อ Aov อ่ะ คุณลองใช้ตัวนี้เป็น เป็นบรรทัดฐานที่ทำให้คุณเล่นอ่ะเออ แต่ถามว่ามันคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะเพราะว่าได้ตั้งหก skin สองฮีโร่ อ่า ตกแต่งเพิ่มอีกสอง เผลอๆไปหมุนกล่องเอาของได้อีกเห็นไหมผมว่าคุ้มนะ แล้วก็ skin ยิ่ง skin season หลังๆมานี่ผมรู้สึกว่ามันสวยขึ้นเรื่อยๆก็คือเกมมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ นะครับก็อันนี้คือต้องลองตัดสินใจดูนะครับแต่สำหรับผมผมแนะนำนะเพราะว่ามัน มันคุ้มอ่ะคราวก่อนคือตอนแรกอ่ะผมอันนี้ผมพูดผมแบบไม่ได้จะอะไรเนาะ จะสมัยก่อนผมเติมอ่ะ ผมรู้สึกว่าฮีโร่ผมมีประมาณสิบห้าถึงสิบแปดตัว หลังจากผมเติมอ่าเวลซื้อคัมภีร์ Valor Pass ไป ฮีโร่ผมงอกมาตอนนี้นะผมมีประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบตัว นะครับผมเพราะว่ามันทำให้เงินเพชรอ่าไอ้นั้นฮีโร่อะไอชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin เราได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไอคงไอคอนอะไรก็ตามไปนะครับผมก็แนะนำแนะนำแนะนำผ่านผ่านนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับสำหรับคลิปทำหนังสืออ่า Valor Pass Season สี่นะครับผมว่าคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะซื้อนะครับผมก็เนื้อหายังไงก็อยู่ข้างในเลยครับผมเพราะว่าผมทำเพราะว่าผมคิดว่ามันมีหลายคนถามว่าพี่ครับถ้าซื้ออ่าเปิดไม่ใช่ซื้อถ้าเปิดตัว Valor เปิดคัมภีร์ครับ มันจะคุ้มหรือเปล่ามันจะแพงไหมมันจะยังไง สำหรับผมผมคิดว่าคุ้มมากด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบก็คือ อยากให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันสักหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ทำข่าวเกมผมทำทุกเกมเนาะ นะครับผมเพราะผมคิดว่าข่าวเกมไหนน่าสนใจผมก็จะทำทั้งหมดนะครับผมเพราะบางทีอาจจะเอาไฮไลท์แอลเอาเกมอื่นมาลงบ้างนะเพื่อที่จะไม่ได้มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพราะตอนนี้ช่องก็ กำลังไปได้ด้วยดีเนาะนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ